อาการลองโควิดนะครับก็เกิดจากผู้ป่วยที่ได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับเป็นระยะเวลานานตั้งแต่ สี่ถึงสิบสอง สัปดาห์ขึ้นไปนะครับผมโดยอาการดังกล่าวเนี่ยจะกระทบร่างกายหลายอวัยวะและก็หลายระบบเลยครับไม่ว่าจะเป็นระบบทางเดินหายใจระบบหัวใจและหลอดเลือดระบบประสาทระบบกล้ามเนื้อและสุขภาพจิตของคนไข้อีกด้วยครับฉะนั้นอาการต่างๆเนี่ยก็จะออกมาเนี่ยค่อนข้างหลากหลายรูปแบบแล้วแต่คนไข้แต่ละคนครับแต่อาการที่พบบ่อยเนี่ยก็จะเป็นอาการอ่อนเพลียปวดศีรษะสมาธิสั้นอาการเหนื่อยหรืออาการไอครับผม ภาวะลองโควิดนะครับก็เกิดในผู้ป่วยที่ได้รับเชื้อนานถึง สี่ถึงสิบสอง สัปดาห์แล้วนะครับผมฉะนั้นตัวเชื้อเนี่ยได้ตายไปหมดแล้วครับฉะนั้นเนี่ยผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะลองโควิดเนี่ยจึงไม่สามารถแพร่เชื้อได้ครับคนที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยเนี่ยก็คือไม่ต้องมีความกังวลใจแต่อย่างใดนะครับผม วิธีป้องกันภาวะลองโควิดที่ดีที่สุดนะครับก็คือการป้องกันไม่ให้ติดเชื้อโควิดครับผมซึ่งวิธีการป้องกันการติดเชื้อเนี่ยก็คือการดูแลรักษาตัวเองครับผมไม่ว่าจะเป็นการสวมหน้ากากอนามัยการล้างมือบ่อยๆหรือการฉีดวัคซีนให้ครบโดสตามกำหนดของกระทรวงสาธารณสุขครับแต่ถ้าติดเชื้อไปแล้วก็ไม่ต้องมีความกังวลใจไปนะครับผมให้หมั่นสังเกตอาการตัวเองหลังจากหายจากอาการติดเชื้อว่ายังมีอาการดังกล่าวอยู่หรือไม่ไม่ว่าจะเป็นอาการไออาการอ่อนเพลียอาการปวดศีรษะถ้ามีอาการดังกล่าวก็ให้รีบมาพบแพทย์ครับผมโดยเฉพาะในคนไข้กลุ่มที่อาการหนักกลุ่มที่ใช้เครื่องช่วยหายใจหรือใช้ออกซิเจนขณะตอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลหรือคนไข้ที่ได้รับวัคซีนไม่ครบกลุ่มนี้ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเลยครับผม ด้วยความที่อาการของแต่ละบุคคลนะครับมีความแตกต่างกันฉะนั้นการตรวจรักษาลองโควิดเนี่ยเลยต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิจแพทย์เป็นหลักครับผมถ้าคนไข้มีอาการดังกล่าวเนี่ยให้รีบมาพบแพทย์เพื่อทำการตรวจร่างกายซักประวัติแล้วก็ทำการตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการเอ็กซเรย์ปอดการตรวจสมรรถภาพปอดการตรวจการทำงานของหัวใจนะครับรวมถึงการทำกายภาพบำบัดฟื้นฟูปอดเช่นเดียวกันครับผม